สวัสดีค่ะพี่น้องปองปาย กลับมาพบกับม่านสีนะคะ อุ๊ย สะอึก กับการอัปเดตหนังหน้าเจ้าของอะ อันนี้ก็นั่งอยู่อีกหม่องหนึ่ง มึงผู้หญิงมีหนวด <laughs> หนูเป็นผู้หญิงมีหนวดค่ะ ก็นั่งอยู่อีกฝั่งหนึ่ง ได้กินแล้วน้ำบักนาวข่อยสิบ่จวดจ้ะ กินเย็นๆ แซ่บๆ หนูใส่บักนาวตั้งว่าสองหน่วย สองหน่วยใหญ่ๆ อะ เบิดไปแล้ว มันสิว่าบักนาวเลยก็บ่แม่นเนาะ อันลูกประมาณนี้แหม ภาษาอังกฤษเรียกอะไรคะ โอ้ย ให้คนลาวเว้าเนาะ ภาษาอังกฤษเรียกว่าอะไรคะ เลม โอ้ย หนูขำเลยเด้อ เว้าเล่น เว้าเล่น แต่ก็เว้าบ่ถืกอีหลีแหละ เว้าบ่ถืกอีหลี ตอนนี้เมื่อกี้ จำได้บ่ เมื่อตอน 4 ทุ่ม 4 ทุ่ม หนูอะเฮ็ดคลิปลงไป แม่นบ่ บัดนี้ตอนนี้ 4 ทุ่ม อีกไม่กี่นาทีก็ 4 ทุ่มครึ่งอะนะ อันนี้ดูให้ดูว่ามันซึมเข้าไปแล้วแม้ โดยที่หนูบ่ได้ซับเด้ ปกติหนูสิซับหน้าอยู่ คือแรกๆ เนี่ยเห็นว่ามันสิเป็นแบบมันๆ มันๆ อยู่จังซี้ ในหนังหน้าคือกัน แต่ว่าหน้าหนูแบบมันแห้ง เป็นคนผิวแห้ง แล้วก็เห็นบ่นี่ พอซับแล้วก็หาย หาย ที่ว่ากล้องซอยบ่ ก็บ่ซอยเท่าใดเด้ แต่ว่าหนูสิบอกว่ากล้องไอโฟนน่ะมันชัดแฮง ชัดมาก แล้วมันไม่โกหกด้วยไง แล้วก็ อันนี้พอหนูซับใช่ไหม หนูว่าแทบจะไม่ต้องทาแป้งเลย แต่ว่าเฮาก็สิเห็นความ ฝั่งนี้ก็ที่ว่าเป็นฝ้าเนาะค่ะเนาะ ชัดบ่เนาะ ฝั่งนี้ก็สิเป็นที่ว่า ให้สังเกตว่าความดำของขอบตามันต่างกันนะ ฝั่งนี้เหมือนโดนต่อยมาไหม เหมือนมาก ฮะ เดี๋ยวหนูสิเฮ็ดจั่งใดให้เจ้าเบิ่ง ประมาณนี้ล่ะจ้ะ แต่ก็ว่ามันก็ดีขึ้นอยู่ค่ะ ดีขึ้นอยู่ ดีขึ้นเติบอยู่ ตาสีแนม แม่นบ่ แม่นบ่อีกละ ถามอีกละ แต่ว่าอันนี้ก็คือ ให้เบิ่งแบบชัดๆ แบบว่าหนูอะ อันนี้ออกแล้วแม่นบ่ แม่นบ่อีกแล้วถามแล้วกันหนูก็สิซับหน้าจังซี่เนาะเพราะว่าเมื่อกี้หนูล้างหน้าหนูขัดไปแล้วแล้วเมื่อกี้หนูก็ทาน้ำมันบักพร้าวแล้วก็หนูก็ทานีเวียสีกระปุกสีฟ้าฟ้าจ้ะที่ทุกคนเห็นตอนที่ว่าหนูอะ ถ่ายคลิปเมื่อตอน4 ทุ่ม แต่สังเกตได้เลยว่ามันจะนิ่มนะมันจะนิ่มมาก ใช้ดีใช้ดีนะ แต่ถ้าเป็นบางคนมันก็อยู่ที่ผิวหน้าของแต่ละคนนะว่าสภาพผิวของแต่ละคนว่า รับได้แค่ไหนจริงไหม แล้วหนูก็จะทา สุดที่รักของหนูเลย เบบี้ไม้สีม่วง มักไหล มักสีม่วง ไม่ใช่ว่าสีที่ชอบนะ แต่ว่าเป็นแป้งที่หนูชอบ หนูเป็นคนที่ชอบ เบบี้ไม ทำไมหนูชอบเขาเหรอ หนูมองว่าไอ แป้งอย่างอื่นนะคะแป้งอย่างอื่นมันเนื้อไม่ละเอียดเท่าเบบี้ไม หนูมองว่า เบบี้ไมน่ะมันเป็นเนื้อแป้งที่ ละเอียดละเอียดละเอียดจริง ๆ แล้วมันเข้ากับหนังหน้าหนูอะเอาง่ายๆ <laughs> มันเข้ากับหนังหน้าหนูโอเคไหมเออง่ายดีจบ กระปุกนี้ ไม่ได้อะไรจากเขานะแต่เราชอบเราชอบ ใครจะจีบหนูเนี่ย ยังกล้าถามหนูใครจะจีบหนู <laughs> เอาอันนี้เลยนะ รักตาย บ่ต้องมี เงินทอง สร้อยแหวนกำไลหรอก ขอบีไม่ไม้สีม่วงเนี่ย <laughs> รักตายแหละ อันนี้มีคนซื้อให้ มีคนซื้อให้ เป็นแฟนเก่า แฟนเก่า แฟนเก่า แกเคยซื้อให้ แกรู้ว่าเราชอบ ส่งมาจากเมืองไทยด้วยนะ ก็ตอนนี้ก็ไม่รู้ว่าเขาเป็นยังไงนะ เป็นตายร้ายดีไง มีเมียใหม่แล้ว <laughs> อันนี้ก็ไม่รู้ อันนี้ก็คือ เล่าสู่กันฟังกันนะ รักรักไหนรักต้องส่งเบบี้ไหม <laughs> ไม่ใช่ไม่ใช่ ถามว่ารักไหมตอนนี้ก็ยังรักอยู่อีกนั่นแหละ แต่มันก็ คือทุกอย่างมันต่างคนก็ต่างก้าวเดินต่อไป ในชีวิตของตัวเองนะ ต่างคนก็ต่างมีภาระหน้าที่แยกย้ายกันไป มีบ้างหนูก็มีบ้างแหละบางที ตกเหล้าบอกไทยบ่ได้ดอก สมเขียว ผู้หญิงยังมีหนวดเบิ่งนั่น เฮ็ดจั่งใดสิเซาเนาะแม่นบ่ มีอย่างเดียวแหละที่จะต้องหาตอนนี้ก็ ลบฝ้า แล้วก็สูดตรงรถเนี่ย มันเป็นหนวดไหม ผู้หญิงยังมี <laughs> ผู้หญิงอะไรมีหนวด <laughs> รู้ไหมว่าหนูแปลงเพศมารู้ป่ะ <laughs> ไม่ใช่ นั่นแหละ แต่ว่าหนูให้เบิ่งว่า มันก็คือมัน แป้งมันก็จะเข้าง่าย ง่ายแล้วเราเป็นคนที่ชอบ เราชอบทาแป้งเด็ก จ้ะ ชอบจริงๆ อันนี้เชื่อไหมว่า กระปุกสุดท้าย แต่ตอนนั้นน่ะหนูอะ อาบน้ำเวลาหนูอาบน้ำคู่กับพักกระพงอ่ะหนูก็จะ ทาแป้งนี้เขาด้วยหรือว่าเวลาช่วงหิมะตกเนี่ย พาเขาไปเดินใช่ไหมแล้วมันตรงท้องเขาอ่ะมันจะเปียก กลับเข้าบ้านมาหนูก็จะเช็ด ใช้ผ้าชุบน้ำเช็ดให้เขาแล้วก็หนูก็จะมีแป้งให้เขา มันหอมอะ <laughs> ทาทั้งหมาทั้งคนทั้งแม่ทั้งลูกแหละจริงๆ นั่นแหละแต่ จุดประสงค์หลักก็คือจะให้ทุกคนดูว่ามัน เฮ้ยมันได้นะ ให้ดูจริงๆคืออันนี้ก็คือแบบ เอาจัดๆเลยไหม อันนี้หนู เขาเรียกอะไร ตั้งค่าอยู่ที่เท่าไหร่นะ ตั้งค่ากันไอ้นั่นแหละตั้งค่ากล้องอ่ะหนูพูดไม่ถูกหรอกแต่ว่าเจ้าสีเห็นแบบ กับเบิ้งแสง ให้เบิ้งน้ำแสงไฟมันบอก ฝามันก็ยังมีบ่ออก แต่ว่าถามว่ามันจางมันก็จางแต่หนูมองว่า เหมือนผิวมันบางขึ้นไหม คือมันออก แดงๆอ่ะเห็นบ่ แต่ถามว่ามีอาการแพ้มีอาการคันไหมไม่แต่หนูกลับมองว่ามันเหมือน ผิวเราบางลงอะ ทั้งที่หนูไม่ได้ มีวันนี้แหละที่ใช้น้ำมะนาวใส่ลงไปด้วย แต่ถ้าใครมีวิตามินซีอ่ะที่ว่าซื้อตาม หนูดูในคลิปอ่ะเขาบอกว่าซื้อได้ตาม ร้านวสันต์หรือซื้ออะไรได้ที่วิตามินซีที่มันเป็นน้ำอ่ะ หรือว่าคอลลาเจนก็ได้ถ้าใครแบบอันเนี้ย แต่ว่าให้หนูจะให้ดูแบบนี้ หนังหน้า นี่ยังเป็นรอยมันอยู่เลยเห็นไหมล่ะ หนูก็ลูบผมหนูไปด้วย <laughs> เวลาหนูทาน้ำมันมะพร้าวหนูก็ลูบผมไป ค่ะ เป็นคนที่ ปล่อยผมมาได้ก็สบาย <laughs> อึดอัด เห็นไหม แต่มัน ถ้าแนมยังเสีย เหมือนตอนหนูขึ้น stream ขึ้นไลฟ์สดเนี่ย มันจะเห็นไม่ค่อยชัดจริงไหม แต่ถ้าหนูซูมให้ทุกคนดูเงี้ย ซูมไหม เห็นบ่ เห็นยัง แต่ว่าฝั่งนี้ยังดำ คืออันนี้คือเป็นอุทาหรณ์ให้ทุกคนรู้นะว่าใครที่แพ้เกสรดอกไม้อะ คือคุณจะมองเห็นแล้วมันดำอะเพราะหนูขยี้ หนูขยี้แล้วตอนนั้นตาหนูอะบวมบวมแบบนี้เลย บวมเหมือนโดนต่อยเหมือนลูกตาจะทะลักออกมา จริง <laughs> แล้วก็ อย่าไปขยี้มันนะอันนี้คือหนูอะกินยารักษาแล้ว แต่ว่าไอ้ยาเนี่ยมันก็หมดไปแล้วแหละ มันหายไปแล้วดีนะไม่ต้อง <laughs> ไม่ตาไม่บอด จริงเป็นอุทาหรณ์นะทุกคนดูดีๆนะ เหมือนมันสลับเนาะจิ๊บๆหรือว่าหนูมันเองเดี๋ยวพรุ่งนี้ก็โทรไปใหม่เรื่อง ตั๋วเครื่องบินค่อยโอ้ยว่าแล้วค่อยกระซูนซื้อบักแตงโม5 บาทมันจมจมบ่เสียตั๋วเครื่องบินเป็นหมื่นมันบ่เสีย อันเป็นพันบ่เสียดายจังซี้นะค่อยละเสียดายเงิน เอาเงินพันให้ข่อยดีกว่าบ่ให้ข่อยไปอยู่บ้านเนาะว่าไปแล้ว <laughs> เสียดายเสียดายเสียดายอยู่เงินเนี่ย <laughs> ความเหี่ยว มันยังมีแหละทุกคนจริงๆจริงๆไม่แบบ พยายามที่จะให้เห็นจริง ๆ ว่ามัน ถามว่าอยากยิ้มแบบแอบๆไหมยิ้มแบบแอบๆอะแอบๆนางเอกอย่างเงี้ยเหรอไม่ให้เห็น ไม่แต่ด้วยความที่ว่าเราอยากให้คุณเห็นว่าความเปลี่ยนแปลงมันมีอยู่นะ มันมีอยู่ มันมีอยู่ ให้ดูอีก <coughs> ทั้งแซ่เสื้อสีขาวมื้อนั้นกาแฟเหียใส่เหียลงอย่างเสียเลยค่ะฮะว่าแล้วหนูต้มกาแฟ ต้มกาแฟอยู่อะแล้วทีนี้กาแฟจังไดเหียแล้วใส่เสื้อสีขาวบัดนี้พอแล้วเว้าเรื่องกาแฟจบมื้อนี้ก็กินน้ำพริก ไปละขอบคุณนะคะที่ชมกัน